สวัสดีครับ อันนี้มาเปลี่ยน อิริยาบถนิดนึงเนาะเป็นอีกอีกหนึ่งวิดีโอเนาะก็คือ เอ่อเรื่องสมาธิเนาะถามว่าศาสนาพุทธเนี่ยก็สอน ใครที่ปรารถนามรรคผลนิพพานจิตที่ต้องการปรารถนาผลนิพพานก็จะวางรากฐานไว้คือการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา มรรคมีองค์แปดนั่นแหละย่นย่อแล้วเหลือสามคือทานศีลภาวนา หลังจากที่เราถามว่า สิ่งพวกนี้เวลาเราทำจริงๆเนี่ยถ้าถามผมในปัจจุบันนะ ทานศีลภาวนา พอเราทำแล้วเนี่ยอย่าไปยึด ต้องไม่ยึดเลย <laughs> ทำแล้วทิ้ง มีหน้าที่อะไรก็ทำไปเนาะทานเนี่ยทำแล้วทิ้ง ทานนี่ทำทิ้งนะถ้าเกิดเป้าหมายเราคือพระนิพพานในชาติปัจจุบัน ทานทำมีโอกาสทำก็ทำไปแต่ไม่ต้องไปไขว่คว้าว่าเราต้องอยากไปทำไปทำนู่นทำนี่เนี่ยคือมีโอกาสเขาถ้ามีโอกาสเขาผ่า ให้เราทำเราก็ทำเนาะแต่ว่าโดยสภาวะจิตณปัจจุบันของผมเองเนี่ยการที่จะไปไขว่คว้าทำทานอะไรต่างๆเนี่ยถามว่ามีไหม ไม่มีนะผมว่าไม่มีละมันเฉยๆมันกลายเป็นเรื่องเฉยๆไปแล้วแต่ถามว่ามีโอกาสเราก็ทำแต่ทำแล้วเราก็คือทำทิ้งจะไม่ยึดเนาะจะไม่ยึดแล้วก็ถามว่าศีลรักษาไหม เอ่อศีลรักษาไหม ไม่ได้รักษาแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะเป็นเรื่องปกติของเราแล้วนะ อย่างศีลห้าอะไรเงี้ยก็ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องรักษาแล้วเราจะรู้ด้วยอัตโนมัติแล้วมันอาจจะกลายเป็นความคล่องไปแล้วก็ได้หรือมันอาจจะซึมเข้าไปใน ในสันดานเป็นนิสัยเราไปแล้วเราก็เลยแบบ ไม่ต้องไปรักษาแล้วมันเกิดความคล่องไปแล้วเนาะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือ สมาธิสมาธิเมื่อก่อนที่ที่ผมเคยแชร์ไปเนาะสอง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 วิดีโอคือว่าเราเริ่มฝึก ฝึกสมาธิก็คืออานาปานสติจริงสมาธิมีเยอะแยะนะฝึกกสิณฝึกอะไรก็แล้วแต่มันมันมันแล้วแต่คนชอบอันนี้อย่างอย่างเคสของผมถามว่าอันนี้ผมจะมาแชร์ว่าฝึกทำไมสมาธิเออสมาธิฝึกทำไม จริงๆแล้วสมาธิเขาก็ฝึกไว้ ไว้ให้เรามีสติ พอเรามีสติ เวลาเราไปพิจารณาอะไรต่างๆหรือเราไปเห็นอะไรต่างๆด้วยสติที่เรามันมันเต็มร้อยหรือว่าสติ มันมีสติที่ที่พร้อมเนี่ย เวลาเราเห็นอะไรเจอสภาวะอะไรเข้ามากระทบกับเราเนี่ย เราก็จะเข้าใจมันว่าอ๋อมันเป็นธรรมชาติของมัน อย่างเช่นสภาวะอารมณ์ต่างๆที่มันเข้ามากระทบกับกับเราเนี่ย บางทีมันต้องใช้สติในการ ในการพิจารณาใช่ไหมหรือการในการรับรู้แล้วกันในการรับรู้ สภาวะต่างๆที่มันมากระทบกับจิตเราถามว่า มันมีเยอะนะที่ผมเคยเจอเนาะ มีคนด่า หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ยอารมณ์โกรธ อารมณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มากระทบเนี่ย อารมณ์พวกนี้มันทำหน้าที่ของมันนะ มาทำหน้าที่ของมัน พอมันทำเสร็จมันก็เปิดแนบไปแหละ <laughs> แต่เราเนี่ย จิตเราเนี่ยบางทีอ่ะบางทีเกิดสติเราไม่มีเนี่ยเรารู้เรารู้ไม่ทันทันอารมณ์ต่างๆปั๊บเนี่ยเราไปอินกับมันมันทำเสร็จมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้แต่เราอยู่ประมาณอยู่ประมาณบางคนอาจจะอยู่ประมาณชั่วเดือนสองเดือนวันสองวันอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีเลยก็มี อารมณ์โกรธใช่ไหมก็มี อารมณ์โกรธอารมณ์เครียดแค้น อาฆาต ริษยา อารมณ์รัก อะไรประมาณเยอะแยะไปหมดเพราะถ้าเกิดเรามีสติ เราเข้าใจ เราเอาสตินี้ไปไปดูมันไปรับรู้มัน ไปรู้มันว่าอ๋อมันคืออะไรธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ หรือเราเห็นอะไรก็แล้วแต่ เนาะได้เห็นอะไรได้ยินอะไร ได้กินอะไรได้สัมผัสอะไร ถ้าเรามีสติเราตามรู้มันแล้วเรารู้มันว่ามันเป็นยังไงสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไง เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปที่ที่ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนใช่ไหม ท่านสอนอะไรท่านสอนให้เรารู้ รู้รู้อะไรรู้ รู้ที่มาของมันเลยแล้วแหละ มันเกิดนี่ขึ้นมาแล้ว ต้นเหตุมันมาจากอะไรแล้วสุดท้ายมันเป็นสุดท้ายมันจะไปไหน คือแตกดับแตกสลายไป ใช่ไหมดังนั้นเขาการทรงสติจึงจึงสำคัญ การมีสติอ่ะจึงสำคัญพอเรามีสติเสร็จเราก็เอาสตินี้ไปรู้ไปรู้ไปรู้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าแต่บางคนเนี่ยเวลาเราไปฝึกสมาธิไปฝึกสติปุ๊บเราไปยึดบางคนไปฝึกสติเสร็จแล้วไปไปหลงในองค์ฌาน ไปติดฌานสี่เงี้ยบางคนติดฌานสี่ไปสิบปีก็มีนะสิบปียี่สิบปีเลยก็มีคนจะไปเจอคนแก้ได้ ไปติดแล้วก็หลงงั้น ที่บอกตายแล้วไปเป็นผมลูกฝัก นั่งป๊อกแข็งทื่อเลยไปยกไปถีบไปอะไรยังไม่รู้เรื่องเลย เคยได้ยินนะก็มีนะมีนะไม่ใช่ไม่มีมีเวลามันเข้าฌานสี่มันแข็งจริงๆนะแข็งแข็งอย่างนั้นจริงๆมันทรงอย่างนั้นเลยแข็งตัดเลยไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลย อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดอยู่ในฌานสามอะไรเงี้ยบางทีเรายังรับรู้ รู้แต่เราไม่รำคาญอย่างเงี้ยเอออีกแบบหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าอุปจารเนี่ยมันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งใช่ไหมที่ผมบอกเพราะฉะนั้นถามว่าเราฝึกสมาธิเพื่อเอาจิตพวกนี้ไป ไปรู้ไปรู้อะไรรู้ในธรรมชาติในจุดต่างๆในสภาวะต่างๆ ในอายตนะที่เรา เรารู้เราเห็นเรารับรู้อะนะแล้วก็อารมณ์ต่างๆที่มันกระทบกับจิตเราถ้าจิตเราถ้าสติเราตามรู้ใน ในสิ่งต่างๆทัน เราก็จะรู้อ๋อที่แท้มันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง พอมันทำเสร็จมันก็เปิดแนบไปแล้วใช่ไหมล่ะนั่นแหละถ้าเกิดเราเข้าใจมันมันก็จบ แค่นั้นเองครับก็ไม่มีน่ามีอะไร เนาะอันนี้ก็มาแชร์ไว้ว่าว่าถามว่าเราฝึกสมาธิทำไม ฝึกสติแล้วกันไม่ได้ฝึกสมาธิบางคนบอกชอบฝึกสมาธิใช่ไหมดูฝึกสมาธิแล้วดูมันเก๋มันเท่ใช่ไหมล่ะเออแต่ยิ่งถามว่าฝึกแล้วเอาไปทำอะไรมากกว่าเออนี่แหละบางคนเราฝึกแล้วอยากมีฤทธิ์มีเดชแต่บางคนฝึกแล้วเพื่อเอาสติเอาสมาธินี้ไปใช้งาน ฝึกสมาธิให้เกิดสติ ที่บอกฝึกสมาธิแล้วให้เกิดสติเกิดสติให้เกิดปัญญาใช่ไหมเออเกิดปัญญานั่นแหละ ก็คือ เอาสติไปตามรู้ รู้อะไร นั่นแหละถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเป็นพระนักบวชเขาก็จะเอาไปพิจารณากายในกายจิตในจิตใช่ไหมกายนอกกาย อย่างเงี้ยกายในกายกายนอกกาย พิจารณาจิตในจิต พิจารณาทำไมพิจารณาให้เห็นว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยง พิจารณาให้เห็นกายนอกกายนั้นไม่เที่ยง ใช่ไหมมันมีแค่หนังหุ้มพอถอดหนังออกไปแล้วมันก็มีแต่ไม่ได้สิ่งโสโครกทุกสิ่งทุกอย่างคือก็เวลา ถ้าเราพิจารณาเชิงทางพระเขาก็จะบอกว่าให้พิจารณาเป็นสองแบบใช่ไหมหนึ่งพิจารณาให้ความไม่เที่ยงเห็นทุกอย่างให้เกิดความไม่เที่ยงสุดท้ายเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปอีกประเภทหนึ่งเขาให้พิจารณาให้เป็น ของสกปรก ทำไมให้พิจารณาเป็นของสกปรกเพราะว่าเพื่อให้เราจะจิตเราจะได้ไม่ติดในรูป ในรูปอย่างเช่นเห็นผู้หญิงสวยงาม พระเนี่ยขอให้พิจารณาอสุภกรรมฐานใช่ไหม ถอดผม ถอดผมออกถอดขนออก ถอดเล็บออกถอดฟันออกแล้วถอดหนังออกใช่ไหมลอกหนังออกแล้วเหลืออะไรก็เหลือน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำหนองตับไตไส้พุงอันนั้นเขา พระต้องพงพิจารณาอย่างนั้นเพราะว่าเขาอยู่ในเพศของของของนักบวช ก็เลยต้อง พิจารณาอสุภะบ่อยๆเพื่อตัด จิตที่เป็นราคะ เวลาไปเห็นสตรีเพศอะไรพวกนั้น เนาะอันนี้ก็ แชร์ไว้สำหรับ ให้เพื่อนๆฟังว่าเราเราฝึกสติไว้ไว้ทำอะไรนะถ้าเป็นอย่างพวกฆราวาสอย่างอย่างอย่างผมหรืออย่าง อย่างเพื่อนๆเราก็ฝึกไว้รู้ เอาสติไปตามรู้รู้อะไรรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละไอ้รอบๆตัวเรานะรู้อารมณ์ที่มันมากระทบ หมูหมากาไก่ พ่อแม่พี่น้องล้มหายตายจากเพื่อนมิตรสหายตายจาก รู้อะไร รู้ความเป็นจริงไง รู้ความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆว่ามันเป็นยังไงแค่นั้นเองไม่ต้องไป ไปไปรู้อะไรมากมายไปรู้จักรวาลข้างนอกไปรู้โลกดาวอังคารคงไม่ต้องนะเอาเอาแค่ใกล้ๆตัวเราดูใกล้ๆตัวเราแล้วให้เรา เรา เราเข้าใจมันนะแล้วเราอยู่กับโลกนี้แบบ แบบมีสุขอ่ะนะถามว่าเรารู้แล้วทุกข์มันหายไปไหมเออบางคนบอกว่าอยากฝึกสมาธิฝึกสมาธิแล้วทุกข์จะได้หายไปจริงๆไม่หาย เราฝึกสติเพื่อให้สติเรียนรู้รู้ในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างว่าให้เห็นความเป็นจริงของมันทุกข์มันก็ยังอยู่นะไม่ใช่ไม่อยู่ทุกข์ก็ยังอยู่สุขก็ยังอยู่ ความเหนื่อยยากก็ยังอยู่ ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมหมดเพียงแต่ว่าเราเข้าไปรู้รู้เสร็จอ๋อทิ้ง พอเรารู้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วก็จบแค่นั้นเอง เราก็ดำรงหน้าที่ของเราไปตามตามกิจวัตรประจำวันที่ที่เรามีอยู่แค่นั้นเองครับก็อันนี้แชร์ไว้ ไว้อีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งคลิปเนาะสำหรับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆได้เอาไปใช้งานหรือเอาไปต่อยอดเนาะโอเคครับสวัสดีครับ